มาลงฝั่งไทยจากสาวลาวฝั่งซ้ายสวรรณเขตมาเพชรลำเพลินเอินคำลา สบายดีพี่น้อง
จบลงไปด้วยดี จบลงไปด้วยความงดงาม จบลงไปด้วยความสำเร็จเกินความคาดหมาย จบลงไปด้วยความสมบูรณ์แบบท่ามกลางฝนและฟ้ารบกวนของการเปิดวงไลฟ์สด อี พี พิเศษ ค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มาลงฝั่งไทยจากสาวลาวฝั่งซ้ายสวรรณเขตมาเพชรลำเพลินอ่อนสอดแสงเสียงถึงน้ำใจทุกคนเลือกเอินน้ำตาสิไหลยามได้ออกเงินบนเพชรลำเพลิน แฟนเอินคำลา สบายดีพี่น้อง
หมอลำคณะเพชรลำเพลิน ตั้งอยู่บ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ได้เปิดวงไลฟ์สดเพื่อเปิดโตนักร้องคนใหม่ประจำทีมงานที่เดินทางมาจากแขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาว เพิ่นชื่อว่าหล่า ลำละคร นี่คือหัวใจหลักหรือคีย์เวิร์ดของงาน เพิ่นต้องการเช็คเรตติ้งของแฟนคลับ ในความนิยมในตัวของนักร้องคนใหม่ สปอตไลท์ทุ่งหลวงจึงได้โฟกัสมาที่หล่า ลำละคร การขึ้นเวทีของเพิ่นครั้งแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง หล่า ลำละคร ชื่อจริงของเพิ่นก็คือลำละคร นามสกุลอินศรีเชียงใหม่ เพิ่นเป็นคนบ้านตะขึ้นใต้เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ขณะที่เพิ่นมาทำงานอยู่กรุงเทพประเทศไทย เพิ่นลงทุนนั่งรถโดยสารจากกรุงเทพ มาที่มหาสารคามเพื่อมาสมัครเป็นนักร้องประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่เปิดออดิชั่นในนามเวทีแมวล่า เพิ่นบ่ผ่านรอบออดิชั่น แต่ว่าเพิ่นก็บ่ละความพยายามของเพิ่น พ่อใหญ่บ้านสายจวดหัวหน้าคณะเพชรลำเพลิน เห็นความพยายามของเพิ่น เห็นความศรัทธาอันแรงกล้าของเพิ่น เห็นความตั้งใจของเพิ่นแล้ว ก็เห็นแววในโตของเพิ่น ผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็ได้มอบโอกาสอันมีค่าให้กับเพิ่น ผู้เพิ่นมีความฝันอันแรงกล้า คันแม่นเพิ่นฮ้องดีลำสวยขนาดใดคันเพิ่นบ่ได้โอกาสคันเพิ่นบ่มีโอกาสเพิ่นย่อมขาดโอกาสขาดเวทีขาดช่องทางที่จะแสดงผลงานของเพิ่นการเดินทางมาของน้องหล่าลำละครมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจและก็มีบุคลิกส่วนตัวที่น่าสนใจเพิ่นนั่งรถโดยสารจากกรุงเทพมาจังหวัดมหาสารคามแล้วก็นั่งรถโดยสารจากจังหวัดมหาสารคามเพื่อจะไปบ้านแพงแต่เพิ่นนั่งเลยบ้านแพงไปอีกตั้งหลายกิโลละรถโดยสารก็ปล่อยเพิ่นลงระหว่างทางแล้วเพิ่นก็ย่างกลับมาบ้านแพงนี่คือเรื่องราวของเพิ่นเป็นที่น่าสนใจเพิ่นพูดจาม่วนอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะนี่คือบุคลิกที่สามารถเป็นจุดขายไผเห็นไผก็เมตตาตั้งแต่ต้นเลยชวนให้ข่อยมาติดตามผลงานเพิ่นที่สำคัญในสีหน้าแววตาท่าทางและคำเว้าของเพิ่นนั่นเป็นเพิ่นเป็นคนซื่อเนาะซึ่งเป็นบุคลิกอยู่แล้วสำหรับคนสปป.ลาวในแง่ของการตลาดผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพิ่นก็ตาถึงคิดไวเนาะเพิ่นก็ให้น้องใส่ชุดลาวที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ขึ้นเวทีน้องก็เลยงามแบบลาวๆซึ่งข่อยก็เชื่อว่าหลายคนต้องการเห็นภาพนี้เนาะของน้องบ่ต้องการเห็นน้องที่ใส่แบบวัฒนธรรมตะวันตกแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนคงจะบ่อยากเห็นน้องใส่ชุดประจำชาติอื่นล่ะเนาะเพราะว่าน้องเป็นคนลาวตอนนี้น้องก็เลยกลายเป็นทูตวัฒนธรรมไกลๆหมอลำคณะเพชรลำเพลินก็คล้ายๆกับเป็นตัวแทนประเทศไทยทุกคนก็จับจ้องมาเนื่องจากว่าตอนนี้ทั้งหมอลำเพชรลำเพลินก็เป็นกระแสทางน้องลำละครก็เป็นกระแสสื่ออิเล็กทรอนิกส์ทุกแพลตฟอร์มกำลังจ้อง
โอ้ยคนละอย่าง ปียังสั่น ปีสร้างพี่น้องฟังซ้ายเพิ่นว่าบัตรบัตรพี่น้องซื้อบัตร
นี่ก็เป็นทูตหนึ่งโอกาสหนึ่งที่จะเชื่อมสัมพันธ์ให้เฮาเข้าใจกันดีหลังมีเรื่องดราม่ากันมาบัดนี้เฮามากลับไปเรื่องความสำเร็จเนาะเอาหยังมาวัดเอาหยังมาแทกเอาหยังมาเวทว่าซั่นผู้ลางคนถามว่าคันว่าดังก็ดังอยู่แต่เจ้าผู้เดียวเจ้าก็ฟังผู้เดียวเบิ่งอยู่ผู้เดียวผู้อื่นเขาเบิ่งเขาดังนำเจ้าบ่เดี๋ยวนี้ขออนุญาตแจ้งท่านผู้ชมอีกว่าช่องของข่อยเฮ็ดการท่องเที่ยวเกี่ยวกับสปป.ลาวเนาะ สปป.ลาวโดยตรงข้อมูลเกี่ยวกับสปป.ลาวนี่เยอะแยะมากมายเข้าไปเบิ่งในช่องได้ข่อยบ่เคยเฮ็ดเกี่ยวกับหมอลำมื้อหนึ่งในขณะที่ข่อยพักผ่อนอยู่บ้านอยู่ดีๆมีช่องช่องหนึ่งเด้งมาในหน้าจอโทรศัพท์ถือมือของข่อยเขาเขียนแคปชั่นเขาเขียนสเตตัสว่าสาวลาวเดินทางมาสมัครเป็นนักร้องในวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงข่อยก็ฮู้ทันทีนั่นล่ะว่าช่องช่องนั้นเขาแท็กคำว่าลาวหรือเที่ยวลาวหรือคนลาวเนาะอีหยังที่เกี่ยวกับลาวลาวนี่ เอ ไอ มันก็สิจับอยู่แล้วข่อยค้นหาดูข่อยเบิ่งดูข่อยฟังดูคันมีคำว่าลาวมันก็สิส่งมาหาข่อยทันที เอ ไอ ผู้นี้ข่อยก็ได้เบิ่งเรื่องราวของน้องผ่านช่องของเพิ่น เริ่มต้นจากการมาของน้องนั่นเป็นเรื่องเล่าเหมือนกับคนต่อสู้ชีวิตเป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจวันถอแม่นข่อยได้ยินหรือผู้ใหญ่บ้านสายจวดได้ยินกะลิโตนกะสงสารวันต่อตามบุคลิกลักษณะนิสัยของคนไทยจากนั้นข่อยก็เข้าไปเบิ่งเรื่องเล่าของน้องทุกช่องทุกคนข่อยบ่เคยติดตามหมอลำข่อยก็ติดตามข่อยบ่บ่เคยเบิ่งหมอลำอีหลีอีหลอบ่เคยเบิ่งหมอลำเป็นจริงเป็นจังก็เบิ่งบ่เคยชมก็ชมว่าซั่นเถาะผู้ใดเฮ็ดเกี่ยวกับหมอลำไผเฮ็ดเกี่ยวกับเอ่อเรื่องราวของน้องข่อยก็เฝ้าติดตามข่อยก็เบิ่งปรากฏการณ์และก็วิวัฒนาการของปรากฏการณ์มาเรื่อยๆความสำเร็จที่วัดได้นั่นก็คือแฟนคลับนะครับแฟนคลับเพิ่มขึ้นผู้กดติดตามก็เพิ่มขึ้นวันเถาะทั้งในช่องแฟนเพจและก็ช่อง YouTube เนาะมีผู้ติดตามเพิ่มหลายขึ้นในทั้งองค์กรและก็บุคคลที่อยู่ในองค์กรที่เฮ็ดช่อง YouTube ที่มีช่อง YouTube และก็นำเสนอเรื่องเล่าของน้องลำละครพวงมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีนี่คืออีกดัชนีชี้วัดความนิยมความสำเร็จของน้องและนี่มันก็เป็นเพียงก้าวแรกเป็นครั้งแรกของน้องในการขึ้นเวทีใหญ่เห็นภาพความน่ารักความน่าสงสารความใสซื่อด้วยวาจาด้วยกิริยาของน้องเนาะแฟนคลับพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะสนับสนุนก็ถือว่าประสบความสำเร็จนอกจากนั้นก็ยังมีเงินโอนผ่านบัญชีของหัวหน้าทีมงานของเพิ่นเนาะเพิ่นแจ้งว่าเกือบ สองหมื่น เลยทีเดียวสำหรับข่อยข่อยดีใจนำที่ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเราตัดสินใจแนวนี้เราตัดสินใจถูกต้องแล้วข่อยคิดว่าแนวนั้นอย่างน้อยก็ได้ภาพลักษณ์ของคนไทยอย่างน้อยก็ได้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่ได้มอบโอกาสอันมีค่าให้แก่ผู้ที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นจากประเทศเพื่อนบ้านเป็นคนไทยคนหนึ่งที่แสดงไมตรีที่แสดงน้ำใจกับคนลาวซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นที่รู้กันนั่นล่ะมีเรื่องดราม่าแล้วก็ลดทอนความสัมพันธ์ลงไปอยู่ในระดับหนึ่งบัดที่นี่ในเรื่องดราม่านั้นมันก็เนื่องจากว่าไทยกับลาวเนาะเว้ากันรู้เรื่องก็ย้อนเว้ากันรู้เรื่องนี่ล่ะเว้าหยังกันคันฟังกันรู้เรื่องแล้วเพิ่นเครียดให้กันคันบ่รู้เรื่องแล้วก็แล้วนั่งอ้าปากเซเวอยู่นั่งอ้าปากเซเวถ้าคนแปลมาแปลให้ฟังซั่วผู้แปลสิมาข่อยก็เซาศูนย์แล้วมันสิเป็นทำนองนั้นคันเป็นประเทศอื่นที่เว้ากันแล้วบ่รู้เรื่องต้องผ่านล่ามมาแปลเว้าแนวนี้แล้วก็บ่ได้แปลว่าไปตำหนิบอสโจหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อข่อยเคารพการตัดสินใจของเพิ่นนะครับข่อยฮู้ว่าเพิ่นเป็นผู้บริหารเพิ่นมีความรอบคอบนะครับเพิ่นอาจจะฮู้กฎหมายแรงงานเด้อการ เอ็ม โอ ยู มันมีข้อกำหนดพร้อมว่าคนงานที่ เอ็ม โอ ยู มาเฮ็ดงานประเภทใดได้แน่เฮ็ดประเภทใดบ่ได้แน่งานแนวใดเป็นอาชีพสงวนเป็นอาชีพต้องห้ามสำหรับคนต่างด้าวถ้าเพิ่นรู้กฎหมายแรงงานแล้วเพิ่นก็จะเวทพอเวทแล้วมันจะได้บ่คุ้มเสียเพิ่นก็จะบ่เสี่ยงนายจ้างนำเข้าแรงงานต่างด้าวนอกจากวิธี เอ็ม โอ ยู แล้วมีวิธีหยังอีกแน่แต่ละวิธีมีข้อกำหนดจั่งใด ก็มีรายละเอียดลงไปอีกยิบย่อย การ เอ็ม โอ ยู เอาคนงานต่างด้าวสามสัญชาติเด้อสัญชาติใดแน่ล่ะลาวพม่ากัมพูเจียเด้ออ่าสามสัญชาติบ่รวมเวียดนามว่าซั่นเถาะเวียดนามบ่ได้อยู่ในกฎหมายแรงงานที่จะไป เอ็ม โอ ยู มาว่าซั่นเถาะ เอ็ม โอ ยู มีแค่สามสัญชาตินะการไป เอ็ม โอ ยู เอาคนงานมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเฮ็ดยากบ่บ่ยากจักเม็ดทุกมื้อนี้เฮ็ดง่ายปานปอกกล้วยเนื่องจากว่ามีซับคอนแทคมีออแกไนซ์หรือเอเจนซี่ที่เฮ็ดแทนเฮาทำแทนเฮาเฮามีหน้าที่ถ้าจ่ายเงินอย่างเดียวข้อมูลที่ละเอียดถี่ถ้วนกว่านี้ก็เชิญที่สำนักงานจัดหางานก็แล้วกันแผนกแรงงานต่างด้าวเอเจนซี่ที่มารับจ้าง เอ็ม โอ ยู คนงานผ่านสถานทูตนี่ก็ค่าจ้างบ่แพงคือสมัยก่อนบริษัทรับจ้างไป เอ็ม โอ ยู เอาคนงานมาให้เฮานั่นก็เยอะแยะมากมายครับแตกสวดๆคือฮวกกบว่าซั่นเถาะราคาค่าจ้างเพิ่นก็บ่แพงนะครับคนหนึ่งหมื่นต้นๆว่าซั่นเถาะซึ่งสมัยก่อนนี่หมื่นปลายๆเกือบ สองหมื่น ต่อคนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์บ่กดข้ามโฆษณาสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี
ตามหน้าที่เมื่อฟ้าเมตตาปราณีพรพิรดี